สวัสดีครับ ผมธีรชัยนะครับ จากอุตสาหกรรม DEESAWAT นะครับ ขอเล่าประวัติคร่าวๆของบริษัทก่อนละกัน ก็คือบริษัทเปิดมาตั้งแต่ปี 1972 นะครับ เราเป็นโรงงานทำไม้ส่งออกมานะครับ โดยที่ว่ามีการผลิตครบวงจรไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวัสดุก่อสร้างหรือ furniture นะครับ ซึ่งแบรนด์ DEESAWAT เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เรามีการพัฒนาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยในทุกๆครั้งเนี่ยเราก็จะพยายามสร้างสรรค์งานโดยที่มีคอนเซ็ปต์ที่น่าสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนเซ็ปต์ลักษณะเหมือนกับเอา indoor out ก็คือ furniture ภายในบ้านเนี่ยออกไปอยู่นอกบ้าน หรือว่า outdoor in นะฮะ ก็คือเอา furniture นอกบ้านกลับเข้ามาอยู่ในบ้านเหมือนกัน จุดเด่นของบริษัทนะครับ ก็คือโดยพื้นฐานเนี่ยเราเป็นโรงงานซึ่งมีการทำไม้ตั้งแต่ ต้นน้ำก็คือเรามีการลงเลื่อยของตัวเองนะครับ มีการอบไม้ของตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยในด้านคุณภาพของเนื้อไม้เนี่ยเราจะเป็น บริษัทซึ่งมีความเชื่อถือกับลูกค้าค่อนข้างมากนะครับ ปีนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะไปพัฒนาต่อเนี่ยนะครับ ก็คือคอนเซปต์ซึ่งต้องยอมรับว่าคอนเซปต์อันนี้เป็นคอนเซปต์ซึ่งนำมาโดยกรมส่งเสริมการส่งออกนะครับ ซึ่งเป็นคอนเซปต์พัฒนาสินค้าสำหรับ คนพิเศษนะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุหรือว่าคนพิการก็ตาม นะครับ ปัจจุบันนี้ผมมีทำออกมาทั้งหมดอยู่ 3 คอลเลกชันด้วยกันนะครับ ซึ่งทั้ง 3 ตัวนี้มีธีมที่แตกต่างกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ ขอตัวแรกเลยนะครับ ตัวแรกนี่นะครับก็เป็นตัว furniture ซึ่งพัฒนาขึ้นมาสำหรับคนที่มีปัญหาด้านหลังนะครับ หรือว่าคนสูงอายุ ซึ่งเวลาเราลุกขึ้นจากเก้าอี้นั่งเนี่ยนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าการที่มีเท้าแขนเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ช่วยในการยกตัวเองขึ้นนะครับ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือถ้าสมมุติคุณมีเท้าแขนสองข้างนะครับ เวลาคุณยกตัวเองขึ้นเนี่ยน้ำหนักตัว balance จะอยู่ตรงกลาง นะครับทำให้คุณไม่สามารถปล่อยมือใดมือหนึ่งได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพัฒนาขึ้นมา เราก็ถือว่าการที่คนเราเนี่ย แบมือกับกำมือเนี่ยความยาวของมือไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในการยกตัวหรือลุกตัวเนี่ยนะครับ เราสามารถจะใช้มือหนึ่งกำที่เท้าแขนมือหนึ่งกดด้านนี้ขึ้นมาเนี่ยตัวคุณเอง ก็จะเอี้ยวตัวไปโดยอัตโนมัติเช่นกันนะฮะแล้วการที่น้ำหนักของตัวเองเนี่ยไม่อยู่ตรงกลางทำให้คุณสามารถขยับเขยื้อนไปจับโต๊ะจับอะไรอย่างอื่นขึ้นมาได้ง่ายขึ้น แล้วประโยชน์อีกข้างหนึ่งก็คือการที่ทำแขนเนี่ยด้านนี้เปิดไว้เนี่ยนะครับในกรณีที่มีเก้าอี้ที่เป็นวีลแชร์หรืออะไรเนี่ยคุณสามารถขยับตัวเองขึ้นไปนั่งบนวีลแชร์ได้ง่ายขึ้นด้วยเหมือนกันครับตรงนี้ ตัวที่2นะครับตัวนี้เป็นตัว Unipoly นะครับเราเรียกว่าตัวนี้ว่าเป็น couple lounger นะครับสิ่งที่เราพยายามสร้างสรรค์ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยก็คือ 1 เราต้องยอมรับว่าปัจจุบันเนี่ยโซเชียลมีเดียเนี่ยมันมีผลกระทบค่อนข้างเยอะนะครับ communication เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่คำพูดเพียงอย่างเดียว แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าการที่เรามองหน้ากัน การที่เราอยู่ใกล้ชิดใครบางคนเนี่ยสิ่งที่เราจะสามารถสื่อสารได้เนี่ยมันจะมีอะไรมากกว่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างตัวนี้เนี่ยปกติเนี่ยเตียงนอนแบบทั่วไปเนี่ยจะเป็นอะไรซึ่งหันหน้าไปทางเดียวกันนะครับแต่ตัวนี้เราพยายาม twist มันก็จะสามารถเห็น ความรู้สึกของคนที่อยู่ตรงข้ามคุณหรือคนที่มากับคุณได้มากขึ้น ตัวที่3นะครับตอนนี้ที่ทำขึ้นมาเนี่ยผมถือว่าผมเป็นการเอาอักษรเบรลมาเล่นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสำหรับคนทั่วไปแล้วเนี่ยเก้าอี้ตัวนี้มันเป็นสื่อที่1ก็คือโอเคอักษรเบรลต่างๆเนี่ยมันถือว่าเป็น design ได้นะครับมีรูปลักษณ์ที่มีความแตกต่างในส่วนที่2โอเคอันนี้เป็นหนังสือตัวหนังสือเบรลตัวหนังสือของคนตาบอดนะครับเพราะงั้นเนี่ยคุณก็สร้าง awareness ว่าในสังคมเนี่ยมีคนหลายๆชนิดมีคนหลายๆอย่างหลายๆประเภทนะครับอยู่ในสังคมนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออักษรเบรลเนี่ย เราเขียนไว้ตรงนี้นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับว่า if you sit alone ก็คือถ้าคุณนั่งอยู่คนเดียวนะครับ try to move a bit to a side and give some space to someone ก็คือถ้าคุณนั่งอยู่คนเดียวนะครับพยายามขยับไปด้านข้างสิแล้วให้พื้นที่กับคนอื่นบ้าง นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสำหรับคนที่มีปัญหาด้านการมองเห็นหรืออะไรเนี่ยเขาสามารถเป็นผู้ให้ให้กับสังคมได้เขาสามารถเป็นผู้ offer space ให้กับคนอื่นได้เช่นกันนะครับเพราะว่าเรามีความเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือการเป็นผู้ให้เนี่ยมันมีความสุขมากกว่าการเป็นผู้รับนะครับเพราะงั้นสิ่งที่ทำมาตอนนี้มีทั้งหมดอยู่ประมาณสักเริ่มผมถือว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นของ DEESAWAT นะครับเราพยายามคิดอะไรที่แตกต่าง พยายามออกแบบอะไรซึ่งมี ผู้ที่ได้รับประโยชน์จากการออกแบบตรงนี้นะครับพยายามสร้างงานที่มี character แล้วมีความหมายมีจุดประสงค์ขึ้นมาเพราะเรารู้สึกว่าการที่ ไม่ใช่เฉพาะ DEESAWAT นะครับเราถือว่าถ้าดีไซเนอร์ทุกคนเนี่ยพยายามออกแบบอะไรมาเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาสังคมบางอย่างเล็กๆน้อยๆคนละนิดคนละหน่อยนะครับตอนจบเนี่ยทุกอย่างมันก็จะสวยงามขึ้นทุกอย่างก็จะดีขึ้น สำหรับ furniture ปัจจุบันนะครับต้องยอมรับว่าลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนี่ยพยายาม เลือกสรร furniture ซึ่งมีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น ในส่วนของการใช้งาน furniture สมัยนี้เนี่ยนะครับมันไม่มีเทรนด์ที่แน่นอนหรือตายตัวนะครับมีการผสมผสานระหว่างของใหม่ของเก่าของหลากหลายของสีสันที่แตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับนั่นคือเทรนด์ที่จะเกิดขึ้นในปัจจุบัน แล้วก็คิดว่ามันก็เป็นอะไรซึ่งสามารถจะพัฒนาต่อไปได้ค่อนข้างเยอะในอนาคตครับ สินค้าDEESAWATนะครับตอนนี้สามารถจะเข้ามาดูได้ที่โชว์รูมสุขุมวิท 24 นะครับโชว์รูมของเราอยู่ตรงข้ามซีฟู้ดมาร์เก็ตแล้วก็จะเข้าไปดูจากเว็บไซต์ก็ได้ที่ www.deesawat.com นะครับแล้วก็รายการสินค้าเรามีรายการสินค้าที่ลงอยู่ในWASSADUแอปสามารถเข้าไปเลือกดูรายละเอียดสินค้าต่างๆตรงนั้นได้ทั้งหมดครับขอบคุณครับ ไม่ใช่เฉพาะDEESAWATนะครับเราถือว่าถ้าดีไซเนอร์ทุกคนเนี่ยพยายามออกแบบอะไรมาเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาสังคมบางอย่างเล็กๆน้อยๆคนละนิดคนละหน่อยนะครับตอนจบเนี่ยทุกอย่างมันก็จะสวยงามขึ้นทุกอย่างก็จะดีขึ้น